นายอิทธิศิริรัถยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานจากพันธุกรรมสู่ความยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเผยแพร่ความสำคัญของทรัพยากรไทยอันเป็นมรดกทางธรรมชาติ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนนี้ครับก็พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรามีภารกิจอยู่แล้วในเรื่องของการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระเกียรติคุณพระมหากษัตริย์ไทยกับพระบรมวงศานุวงศ์ในด้านการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของพันธุกรรมนะครับก็เรียนว่าเราจะมีค่ายเรียนรู้นะครับเรียนรู้เรื่องพันธุกรรมเพื่อปลูกสำนึกจิตสำนึกของน้องๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าพันธุกรรมเองหรือพืชไม่ว่าจะพืชหรือสัตว์เนี่ยมันมีคุณค่าให้กับประเทศอย่างมากนะครับก็ขออนุญาตเรียนนะครับก็ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายนพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็จัดงานจากพันธุกรรมสู่ความยั่งยืนนะครับเราเฉพาะในงานนี้มันก็มีนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะครับอันที่สองเรามีการอบรมวิชาของแผ่นดินด้วยนะครับสิบสองหลักสูตรอันนี้ไปทำ ท่านไปอบรมแล้วท่านสามารถเกิดรายได้ได้อันที่สามก็จะมีตลาดสินค้าของพวกเราตลอดนะครับรวมทั้งเราเปิดพิพิธภัณฑ์ให้ชมฟรีด้วยนะครับสามพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แรกพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราแล้วก็พิพิธภัณฑ์เรื่องมหัศจรรย์ของพันธุกรรมพิพิธภัณฑ์ป่าดงพงไพรนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับมาร่วมกันเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าองค์พระเทพของพวกเราทุกท่านครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ให้ความสำคัญกับการดูแลอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากร ทั้งดิน น้ำ ป่า พันธุกรรมพืช สัตว์ ตลอดจนภูมิปัญญา วิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่อยู่บนแผ่นดินไทย ผ่านกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ จัดทำระบบข้อมูลฐานทรัพยากร และเผยแพร่เป็นประโยชน์แก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด